หน่วยงานต่างๆไปลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวังตลอดทั้งวันนี้มีประชาชนและหน่วยงานต่างๆนำแจกันดอกไม้และสิ่งของไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอาทิ อธิการบดีมหาวิทยาลัยคริสเตียนพร้อมด้วยผู้บริหารและคณาจารย์พลโทสมศักดิ์ นิลบรรเจิดกุลแม่ทัพภาคที่ 3 พร้อมด้วยสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่ 3 คณะผู้บริหารและครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลอุ้มผางจังหวัดตาก องค์การบริหารส่วนตำบลผักขะอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่มนุษยสัมพันธ์สมาคมแห่งประเทศไทยในพระอุปถัมภ์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศ พลตำรวจเอกโกวิทภักดีภูมิรองประธานสภามวยโลกพร้อมด้วยนายโมริซิโอสุไลมานประธานสภามวยโลกและนายวันเฮงมีนโยธินแชมป์โลกชาวไทยรุ่นมินิฟลายเวทของสภามวยโลก เจ้าหน้าที่งานศูนย์ควบคุมจราจรด่วน 1 กองกำกับการ 2 กองบังคับการตำรวจจราจรคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาการเกษตรคณะเทศบาลนนทบุรีพร้อมด้วยสามเณรจากวัดแคนอกในโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทั้งนี้วันที่ 6 เมษายนนี้ซึ่งเป็นวันจักรีสำนักพระราชวังจะเปิดให้ประชาชนลงนามถวายพระพรได้ถึงเวลา 12 นาฬิกาเนื่องจากในตอนบ่ายจะมีพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง